ค่ะก็ชื่อกาญจนา ออซับนะคะ ชื่อคุณครูการนะคะ ก็ปัจจุบันก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัท Findice Education ค่ะ เราเป็นสตาร์ทอัพค่ะที่สอนการเงินให้กับเด็กๆ ก็เป็นนักวางแผนการเงินด้วยค่ะหมวกอีกใบหนึ่งแล้ววันนี้เรามาจัดเวิร์กช็อปสร้างคุณครูการเงินค่ะ เพราะเราเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือคุณครูเนี่ยก็สามารถสร้างห้องเรียนการเงินให้กับตัวเองได้ค่ะ เราก็เลยมา train ให้เขามีแนวทางในการนำไปใช้ค่ะ อ่าจริงๆเราเจอปัญหานะคะก็คือว่าเด็กๆเนี่ยพอแบบมีความสนใจเรื่องการเงินละเขาก็อาจจะแบบไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนดีหรือว่าเอ้จะไปอาจจะไปเข้าคลาสแต่ก็คลาสก็แบบหายากอยู่ไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกมุมนึงคือคุณพ่อแม่เนี่ยอยากสอนแต่ไม่มีแนว เนาะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเอ้ยเพราะเราเชื่อว่าเขาสามารถสอนได้นี่แหละเราก็เลยจัดเป็นคลาสนี้ขึ้นมานะคะเด็กๆก็เรียนรู้จากที่คุณพ่อแม่นำไปถ่ายทอดต่อได้อย่างเงี้ยค่ะ อ่าจริงๆสิ่งที่เราคาดหวังก็คือหนึ่งเขาให้เขาเห็นทางที่จะนำตัวเครื่องมือที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยไปใช้ได้ไม่ว่าจะจริงๆไม่ว่าจะกับเด็กกับลูกในบ้านก่อนเนาะหรือว่านักเรียนในห้องเรียนหรือแม้แต่ในองค์กรค่ะที่แบบเอ้ยอยากจะปลูกฝังให้องค์กรเราเนี่ยมีความรู้เรื่องการเงินนะคะหรือว่าสนใจเรื่องการเงินเราก็สามารถนำไปใช้ต่อยอดได้ค่ะ แต่ทีนี้มันก็มีเงินฝากประจำแบบพิเศษที่สามารถทยอยสะสมทยอยออมไปทุกเดือนได้สร้างวินัยได้เวิร์กช็อปไหนที่การไปสอนนักศึกษาก็จะพูดเรื่องนี้ตลอดเพราะนักศึกษาสามารถทำได้สามารถสร้างวินัยได้นะคะจากเงินฝากประจำแบบเงินฝากประจำแบบพิเศษอ่าไม่ต้องเสียภาษีด้วยเนาะเป็นเงินฝากปลอดภาษีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ความรู้เพิ่มได้
ก็พัชราจินตนกุลนะคะ นักวางแผนการเงิน CFP ค่ะ วันนี้นะ มีการจัดกิจกรรมนะคะ ก็คือ Train the Trainer นะเป็นกิจกรรมที่จัดสำหรับคนที่สนใจอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครูนะ หรือว่าพ่อแม่ค่ะ ที่สนใจอยากได้เทคนิคในการสอนการเงิน ก็จะนำเทคนิคตรงนี้ค่ะ ไปสอนให้ลูกผ่านบอร์ดเกมของค่าย Findice ค่ะ ตัวแนนก็จะมาในฐานะที่ก็เป็นคนที่สอนเรื่องการเงินเด็ก แล้วก็นำเกมของค่าย Findice อะค่ะไปใช้ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ ทุกท่านที่มาในวันนี้มีประสบการณ์ส่วนหนึ่งมาแล้วแหละ แล้วกำลังจะมองหาแนวทางเพื่อไปต่อยอดอะค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบเพิ่งเริ่มเนาะ แต่ก็คือมองว่าทุกคนนะคะมาช่วยกันในการแบบเหมือน research แบบเล่นไปแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์มุมมองอะค่ะว่าจะไปต่อยอดยังไงอะค่ะ ซึ่งแบบจริงๆถ้าวิชาการอะกับการเล่นสนุกเอามารวมกันได้อะค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้นำไปพัฒนาต่อยอดแล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายก็คือเด็กๆหรือองค์กรอะไรที่สนใจได้ดีค่ะ
ผมชอบสองเกมแรกมากเลยนะ อันนี้แบบความเห็นส่วนตัวนะ ไอตัวความมั่งคั่งอ่ะเออรู้หน้าไม่รู้หนี้แล้วก็ไอตัว shop shop me please ใช่ไหมครับ เออคือผมว่ามันสอนเรื่องยากอ่ะให้เด็กๆเข้าใจง่าย แล้วมันก็ได้เห็นพฤติกรรมการใช้จ่ายของเด็ก
เออจริงๆผมก็รู้สึกชอบแล้วก็มีบอร์ดเกมมากมายนะ ก็ถ้าออกมาผมก็ติดตามแต่กี้พูดถึง planner ผมก็มีความสนใจ คือผมคงไม่ได้เข้าไปในใช้ในเรื่องเรื่องของ financial planner แต่แต่ผมผมรู้สึกว่าจริงๆบอร์ดเกมมันใช้ได้มากกว่านี้ ปกติผมใช้ในการ evaluate คนรวมถึงประเมินสัมภาษณ์คนโดยใช้บอร์ดเกมด้วย หมายถึงว่าเรา observe เขาแล้วแตกออกมาเป็น element ที่เราสนใจทางจิตวิทยาแล้วกันกัน ผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะไปประยุกต์ต่อนั่นแหละครับ
สิ่งไหนที่อยากให้เขาเอาไปต่อยอดได้เลย
จริงๆเครื่องมือค่ะเพราะเครื่องมือเราดีไซน์มาจากพื้นฐานของทฤษฎีในเรื่องของการวางแผนการเงินอยู่แล้วจากหลักสูตร CFP เนี่ยแหละค่ะแล้วเราก็พัฒนาให้มันย่อยง่ายแล้วก็เด็กๆสามารถเรียนรู้ได้หรือแม้แต่ผู้ใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นเครื่องมือพอเขาได้เห็นได้ใช้ปุ๊บอ่ะก็อยากให้เขาอะสามารถนำตรงนี้ไปต่อยอดกันได้เลยค่ะก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยมีความรู้เรื่องการเงินมาก่อนแล้วแต่ยังไม่มีแนวทางที่จะนำไปถ่ายทอดหรือสำหรับคนที่ยังไม่เคยเลยอยากจะมาเริ่มต้นเรียนรู้เบสิกนะคะการจะบอกว่าจริงๆการเรียนรู้ผ่านบอร์ดเกมการเงินเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกดีๆนะคะเป็น first impression ดีๆที่แบบรู้สึกว่าการเงินมันไม่ยากแล้วมันก็สนุกอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเออจะเชิญชวนให้มาลองดูว่าการเรียนรู้ผ่านวิธีนี้มันมันน่าสนใจค่ะ สำหรับการนะคะก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่มีคำว่าเร็วเกินไปที่เราจะเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องการเงินค่ะเด็กๆพร้อมละพวกเราพร้อมหรือยังที่จะถ่ายทอดต่อให้กับเขาค่ะมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง
ของการเปลี่ยนแปลง
เพื่อทำให้ชีวิตคนไทย
ดีขึ้นกันนะคะ